เด็กปุ่นป้าโทคือไฮไลท์แทบป้าก็เท็ดจ,จะได้มันสีเหลือเ็ดว่าเรื่องคนมักเท็ด่วนพี่น้องวันนี้จะพาเพื่อนไปซื้อไอ้ข้างบกแตงข้างบกแตงเงินบ่ซื้อข้างบกแตงอยู่ทางนางงมเห็น่าบ้านนางงมเมืองธุรคมแขวงเวียงจันทร์วันนี้เขาจะเดินทางจากเมืองชายธานีบ้านทางงอนไปซื้อไอ้ข้างบกแตงให้เพื่อนดูทางเขตอนา เมืองทรคมว่าเพื่อนคนมาเขส่วนกันนนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวเขาไปเบิ่งน้ากันว่าเพื่อนอข้างมักแตงจะเป็นลักษณะใดแต่ก็เพื่อนจะมีราคาใดให้เอาซื้อแน่นอนืัอนี้ที่พาเพื่อนไปซื้อว่าข้างมักแตงยูเคตันนั้นนะเพื่อนจะขายในราคาแบบใดจังใดเขาก็จะเริ่มเดินทางออกจากบ้านทางงอนเดี๋ยวเขาจะจิบภาพบรรยากาศกา,ศการเดินทางไปนําตั้งแต่ขัวาทางงอนไปจนหอดบ้านนางงมเก้านางงมใหม่เพื่อนและพี่น้องเลย ติดตามไปน้ากันลองเบิงกับการเดินทางพี่น้องกำลังออกจากเขตตะงอนับแรกเดี๋ยวต้องไปแวะเบิงราคาน้ามันในปัจจุบันนี่สก่รนวาน้้ามันกระสุวนหรือว่าน้ามันดีเซลนี่จะอยู่ในราคาที่เท่าใดเดี๋ยวแวะเบิงความน้ำมันก่อนกสุวนการกรู้สึกว่า,า1 9 8 9 0บสำหรับราคาของกระสุวนเนาะในมื้อน,นี้แอดสรส้างก้า3,000 400สี่ร้อยเดี๋ยวรอเชื่อไซน้ำมันแป๊บหนึ่งแสดงว่า,าน,น้ำมันกระชวนนี่ลงน้อยหนึง่งมันนี้ก็วันที่หา้าเดือนสองปี 2, สองพันสหาพี่ิ้องเลยสำหรับราคาน้ำมันกระชวนสิบเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเกีบ ส่วนของแอดสั่งก็เศร้าสามพันสี่ร้อยเอสั่งจะแพงกว่าหน่อยหนึ่งอันนี้เป็นโซนปั๊มน้ำมันอยู่ทางขึ้นอยู่กับบ้านทัศสว่างพี่น้องเมืองแสทธานีเขานี่หหนพนักงานก็ยังมีหน่อยเพราะาย,ย,ายังเศร้าอยู่ก่อหัวใจก็จะมีอยู่สามจุดยู่แต่ว่าพนักงานยังมันได้มารอแป๊บหนึ่ง การการเขาจะไปแกเห็ดไม่ดิว้วหืว่าเป็นเห็ดสำหรับขายอยู่เขตบ้านนางงมเป็นว่าเป็นให้ข้อมูลมาอยู่ทางบ้านนางงมและเขาจะทําการไปซื้อหรือว,ว่าไปสอบถามเกี่ยวกับราคาเพาะะเื่อวกัเห็ดข้างมักแตงของอพี่น้องอยู่เขตบ้านทางงอนเขานี่เองเดี๋ยวเขาจะไปเบ่งราคานํากันว่าจุด บ้านที่ว่าคนขายดิวข้างมักแตงหันเพินจะมีหลายมีหน่อยให้เขาซื้อบอเนาะสำหรับคนมาเก็สชวนที่ต้องเลยติดตามเบิ่งกันน้ากันับนบแรกเขาก็จะอัปเดตเกี่ยวกับเส้นทางจากขัวทั้งงอนเ่าเนี่แหละไปเรื่อยๆจนหอดอบ้านนางงพุ่นแหละบงราคาใส่ไป3ามซนกีบเพิ่งรู้จะได้จักลิด3ามเซน า15ลิตรบายน้อยหนึ่ง1.8ส,สามแสนได้แต่15ลิตรขัวาทาั้งงอนบาทนี่นะสวยๆใสๆตอนนี้กาเวลา8โมงครึง่งบ่งาพาบรรยากาศอยู่ทางขัวาทางงอนก่อน้นีน่เราจต้องสวยๆซ้ำนี่นี่การือวว่ารถยังเบาบางเนาะ บรรยากาศสายนำเนงิเนเงินแค่อาหารต่างๆไปตามเส้นทางก็กายครัวไปแล้วก็จะเฉดบ้านให้หาจเจี้ยงอุตส่า,าหับ้านดงบังไปพุ่นแหละเดินบ้านดงไปทางเส้นนี้เนาะ เขาจะไปจะเขา้าเส้นทางบ้านนานคุม้มสำหรับบ้านนางงมจะอยู่เขตนั้นไปทางบ้านานานคุม้มไปทางวัดพระบาทแก้วขันกูแหละ้ัานนาาขทางกูแหละจุดหมายเขาส่วนเส้นทางนี่ก็ยั่งอยู่ในสภาพเดิมแล้วพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ดึกดำบรรก็ว่าได้แหละ <laughs> เส้นทางนี่นะก็ยั่งพอแต่ส่วนกันได้ สำหรับอ,อุ้งวงต้นกระทันนี่ก็ยังมีคือเกา่าเดี๋ยวเาจะทายทำอัปเดตเป็นช่วงเป็นช่วงไปก่อนจะหอดบ้านน้องกม,มอีกตัหนึ่งจิบังาเส้นทางระวังจากบ้านเฮานี่ไปนั่งก้มนี่เส้นทางควนจะดีหรือว่าปูยางไปหอดซาใดนก็นยังบ่ทันายใจข้าพเจ้าเองก็รู้สึกว่าจะลายตีพอสมควรและที่ยังบ่วัทนด้ ผ่านไปทางเส้นนี้เนาะวันนี้ทางเม่ป้าเป็นว่าเป็นหูจากคนและคนคิดตอนข้างบกแต่งไปออกเลยจะพาเพื่อนไปซื้อส่วนนที่มานำคนสันสะนั่งอยู่ทางหลังกระบะรถก็ดได้ของมาทางในเนาะการเดินทางเขาวันนี้ก็เดินทาง้วยรถบุญได้ีนดน่นอเลยใส่ว่ากระบะมันใหญ่ใส่ข้างใส่ไม่ได้ลาย สำหรับคนที่ว่ามักเห็ดหัวเห็ดส่วนไปเบิ่งว่าเบิ้นจะเอามาขายแบบใดเป็นยังเห้าเพราะยังใดมาซื้อไก่ถึงขนาดนี้เพราะว่ามันจะราคาถึกกว่ากันบอกด้วยจังใดเอากรบ่ทันได้หู้น้าเพิ่นในอันนี้เนาะ็ถือว่าบ่ใกล้ได้พี่น้องเลยจากขางออนไปน้ำง้มนี่การระดับ่า3 0หรือ40่ักประมาณนั่นน้องกับป๋น่ใจหรือว่าเขตที่ว่าเิ่นอยู่ใกล้ๆบ้านเฮานี่บ่มีบอกด้วยจังใดั่นะ เขาจะสอบถามคนอีกท่านล้วก็หลังจากเขาไปซื้อแล้วเนาะวันนี้เขาจะไปเปิ็งตอนเป็นเอาลงไปเบางส่วนของคนอีกท่นึ่าเป็นปลูกบักแตงลักษณะใดก็เห็นว่ามีบักแตงมีหมักซาลีแ่แส่ส่วนนี้เป็นปลูกกันยูเชีบ้านโมนสะอาดเมืองไซ่ท่านินนี่เองพี่น้องคุยแล้วก็ไปซื้อข้างบักแตงอยู่ทางนางงมเมืองทุลคมแหเมืงองจัดตามบางราคาแล้วก็บเบิ่ง ไม้น้ำเกินว่าจะเป็นไม้ลักษณะใดถึงแล้วตลาดพุทธสมบัติเนาะเฮ้ยตลาดพุทธสมบาทตัวนี้นะโอ้ตอนเศร้านี่ก็ยังมีคนมาจับใจหลายอยู่เด้สังเกตเห็นรถจอดทางด้านหน้าตลาดของเพิ่นบ้านพุทธสมบัติก็ไปกับเขาเชียดบ้านดงอ่า ขายบ้านตรงแล้วเขาก็จะเลี้ยวขวาเข้าไปทางบ้านนานลกุมอยู่แคมทางมันจะมีขายหมักโมนีพี่น้นนองหมักแต่งโมส่วนเ็ดบ้านพุทธสามบาทนี่นะเป็นขายดักโมแคมทางหลายส่วนมาถึงจุดนี้แล้วก็แมนทางที่ว่าเลี้ยวขวาเข้าไปเขตบ้านนานลกคุมเขตสามแยกเนาะจุดเชี่ยด กายมาทางนี้กับบ้านนาเงินหัวหนาแลา้วกันนาคันธงส่วน่วนนี้จัวนี้ป็เป็นนาคันธงบ้านจีว่าจุดบังไฟฮอดฤดูดจุดบังไฟกับนาคันธงนี่แหละทางเ้นนี้นี่สามารถออกไปอ่าสิบสามไตสามารถออกไปหาสิบสามไตได้คือกันพี่น้อง มันจะออกไปซอดดูเขตอันบ้านให้ปางเงืมสำหรับทางเส้นนี่เนาะส่วนหลายประเภทลดสินค้าลดท่วงหรือว,ว่าลดการเดินทางสายใต้หาสายเหนือส่วนหลายเขาจะใช้ทางสินนี้เพราะว่ามันจะเป็นทางที่ว่าทางก็ดีได้แต่กับบกไก่ปนว,ว่าเนาะสำหรับระวังสายสายใต้สู่สายเหนือ13ใต้13เหนือสามารถ ผ่า,ทานทางเส้นนี้ได้ส่วนบ้านนี้ก็เป็นบ้านนาคายบ้านนาคายพี่น้องส่วนเลี้ยวซ้ายเข้าไปห้อมนี้ก็คือไปทั้งพระบาทเดียวขันนั่นเองไปทางวัดท่าพระบาทขึ้นอยู่กับบ้านนาคายรู้สึกว่าจะเข้าเขตบ้านนางงมบ้านนางงมใหม่ออกจากนาคายมากก็จะเป็นนางงม ีนี่รู้สึกว่าเห็นป้ายคนบอกว่านางมใหม่เนาะเดี๋ยวเขาจะไปอีก่อนว่าจุดใหม่ที่ว่าไม่ที่ว่าคนเชียวดูจุดใหกันแท้อันนี้คนขีนบอกว่านางมเกา่านางมเกา่านางม,มใหม่เนาะเดี๋ยวมีสัญญาณออกมาแล้วเดี๋ยวเพิ่งก่อนเ่ <c oughs> นเห็นสัญญาณมาว่าอยู่แถวนี้ประสันเดี๋ยวไปถักเพิ่งก่อน หมดจังได้ตรงในทัวรหาเราเป็นบ่อยู่อยู่เขียนนี่เป็นบ่ตา,ามที่คนให้การมาเอาเดี๋ยวให้คนสอบถามก่อนดิดไฟบ้านเพิ่นก็ได้นางงมเกา่าเอาเอาอกมาไม่ไดมาว่วาไม่ได้ไม่ได้น,นบนป้ายนางงมเกา่าเออโอ้ จะให้เพื่อนพูดหันกันก่อนเดี๋ยวเขาจะเข้าไปบนนี้ใจว่าไม่เพื่อนจะอยู่จุดใดโอเคสัญญาณอยู่หอมนั่นบาดน,นี้เดี๋ยวเขาไว้รถก่อนแป๊บหนึง่งใส่น้อเด็กเป็นยางนำนาเข้าไปนี่แต่ว่าไม่หันอยู่จุดใดน,น้อบาดน,นี่ <c oughs> เออโอ้เดี๋ยวบนทางหน้าพี่น้องเป็นปูเป็นอันนั้นอยู่เออกกไอก่ปูไก่ผาเนาะบ้านนางงมนี่ก็ได้ เดี๋ยวเบิ่งทางด้านหนา้าคนเบิ่งดิวทางหนา้าอนแป๊บนึงพนะี่นเลยคุณน่ะเป็นคู่เป็นผาเลยบ้านเนี้ยเราสอบถามเป็นก่อนแป๊บนึง,องนนอเอาครูไ่กับเราเขามานันคุณนั่นนะมันจังหูวทางเด็กมันจะนำพาเรบรรดายู่ทางด้านหนา้าผู้มาสัญไม่เด็กเดี๋ยวเขาจะค่อยๆเลี้ยงไปแล้วบัดหอดจุดหมายแล้วคนจะข้อขอ้ขอกระจกออกมาสั่นเด็ก ไปเบิ่งูว่าจะยุบุูใจกันแทเขอกมาทางหอมนี่ว่าสันดิยงินมันอบ,บันเนีเยีปยวจะได้ก็มีจะปลาไม่แท่มีเงินคนบล่นละแต่ว่าผู้ตัดหันเอาไม้ไว้แถวนี้เป็นว่าเด้กระดิบบทคิดตัวอย่าคนบอกมาทางนี้เนะาะใส่ละเอา มีหลายทางไปแต่เอ <_ d ata> อเอินตะลักไฟสายไฟคือบุมมยีอเงินหลังนี่เงินว่ะโอ้มีคนค <_ EN> อ,คยอยู่บอกเงินก็ได้คือมาอยู่แต่หลังเดียวอยู่ในปาแบบนี้ <_ EN> อุ๊ คือแบนเงื่อนหลังนี่ที่สันดอกือว่ามีคนดูเงือนห้างอันนี้นะเราลาะเบิ่งนำกันอีกแบบนึงก่อนอาจจะดูจุดใจกันแท้โอ้หรือว่าพนตัดงัดโทเขาหอมนี่ประสันเต้อไปายสนะ้จะได้มาจะไปเจอทางตันจรน่ถอยหลังยังเดียวเลยมุยบนวรถอ่ะ ออสงสัยว่าตัดไม้ไปน้ำปลาเนี่ยพี่น้องเลยโอ้หุ่นหุ่มั้งเห็นกล่องไม้หุ่นเลยไปตามทางนี่สักก่อนโอ้ดูว่มีแต่ก,กระต่อแท้ลรือุ่นวะโอ้ทางก็ได้เฮ้ยโอ้ยยันแต่ตัวนี้เล้วเด้อต้องนี้ระวังต่อเยี๋ยวอจอดจอดเบิ้งสถานการณ์ก่อนแป๊บนึง จะไว้แบบใดเอาลงก่อนลงก่อนนี่มีแต่ซ้ํานี่วะไม้นะเบิ่งไม้ก่อนพี่น้องโอ้เพิ่นก็ตัดเอาแบบนี้้เนาะน้ําปลาาปลาดินนี่อาจจะเป็นดินมีเจ้าเนาะดินอาจจะมีเจ้าอยู่เออโอ้นแห้งแล้วนี่วิวนีนี่นะคือิว ือกับ่ใหญ่ปานใดดิวน้อยอยู่จับได้ลําตํานี้ยาวยาวเท่าใดยาวประมาณจังเม็ดนี่2เมตรเนาะ2เมตรปลายมีมีหลายปานดนี่เอาเพิ่นว่าสิเอา3,000เนาะ3,000ปลายเออตัวนี้เลยตันให้3,000ปลายเมืนี่ว่า3,000ปลายเออปัดโทคือว่ามันน้อยบ่แม่นตัวนี้3,000 3,000ลเพิ่นว่าเออมดนึงจะเฮ็ดเท่าใดมดนึงเฮ็ดเฮ็ด 10 2 50บาทบัด1 50ลำดูกะเกินจันีอ้มีน้อยมีใหญ่ได้ๆเออเพิ่น่เอาน้อยเนาะนี่มีน้อยมีใหญ่ปนกันนีแม่นว่าน้อยๆก็ใช้ได้แม่นบ่เออไปซักบักตัวเนาะกันเด้เอาสรุปบักตัวหรือบักแตงบักกแบบนี้ไปมันมือมันอดบ่ เด like ี๋ยวจ้านยเจีสอบถามราคาเพื่อนอนพี對對่น้อกว่าเป็นขายมัดเป็นเท่าไรเดี๋ยวให้เพนอนนั้นลมกันก่อนเดี๋วเาจะเอาข้อมูลบอกสูฟังมาคนขายลํำแบบใดเีเนคนอันคนอันนั้นอนขายแบบใดก็เจ้าขายแบบใดแลนหนึ่งสี่แสนนหนึ่งสี่แส อันนี้มันสามพันพันหนึ่งสี่แสนัดนึ่งห้าสิบลำนะนะบัตหนึ่งห้าสิบลำเ้วเตียนเ้ามาสั่งอาเนบอพันหนึ่งกับสี่แสนวันนี้ทั้งหมดนี่สามพันเมนบนสี่สามกับสิบสองกับล้านสอง เออเป็นวอาเป็นพันพี่น้องพันหนึง 4, น่งสี่แสนจีบนี่สามพันนี่ก็ล้านสองก็มีดิ้วด้อยนิ้วใหญ่ปนกันไปเสำหรับข้างมักทัวหรือว่าข้างมักแตงก็คิดว่าน่าจะได้ตัวสันกระมีน้องเขาต้องการเขาจะสั่งเพิ่นเรากผสมเทียบราคาเพาสู้กันฟังพี่น้องเลยสำหรับเขียดนางงมนี่เพิ่นขายแบบนี้เนาะ ไม่นี่เ 2, พิ่นซ <c oughs> ื้อสองแสนพี่น้องเพิ่นซื้อไม้นำ้นำนี่เพิ่นก็ได้ซื้อซื้อสองแสนจีบแต่ว่าหากได้หมดทั้งไม้ทุกประเภทไม้เพิ่นบอกความหมายเนาะไม้น้อยไม้ใหญ่สำหรับเจ้าของเพิ่นที่ว่าเพ็ดตัดมาขายเฮานี่แล้วซื้อสองแสนจีบกับบวชแพงวันนี้ตัดไม้ขายสำนีเหงาแต่กำไรบวกลารแล้วนี่นะตัวนี้ก็จะได้ล้านสองแล้วได้หน่ เป็นประมูลมองหมดเลยแต่ว่าเขาถามมึงเท่ก็บกับประมาณสองฮิการูแหละเฉพาะอันป่าไม้ชุดนี้เนาะเออเออเอา,เอ,าอันนั้นก่อนแม่เท่าเว้ยเอาเจ้าเอาขึ้นไปก่อนแล้วเอากะต้องเกะาะฟาดท้ายก่อนเอเาโซออกดึงโซ่ขึ้นเกาะกะต้องฟาดท้ายว่าไามมมันจะเหีวขึ้นว่าไมมสีบโงเงบเหี่ยววันไก่กระบะมาหนอ่อยหนึ่งพันหนึ่งสีส่แสนเกีย สำหรับไม้ดิ้วแบบนี้เนาะ <c oughs> จะเป็นเหดุัดหนึ่งหาซิปน้ำหลังจากนี้เราจะไปติดตามในตอนเอาลง,อย,าง,อ,งอยู่เฮือนอีกทีหนึ่งอยู่เขตบ้านโนนสะอาดไปเบิ่งส่วนเพิ่นอีกทีหนึ่ง่น้องสำหรับมาเอาไม้นี่เราหูแล้วเนาะจำนวนไม้จำนวนราคาและวันนี้เราจะไปเบื้องอส่วนมักแตงเพิ่นอีกทีหนึง่งมาเพิ่นเก็ดลักษณะได้ ชื่อบ้านเก่าบ่ซื้อบ้านอีหยังบ้านหนองไม่บ่บ้านคือว่าอยู่สศึกอยู่ได้มาบ้านกระเบื้องบ้านกระเบื้องว่ะออองงีหยัำเภอชุมพลอำเภอชุมพลว่ะแต่ว่าเขาไปทั้งอำเภอสะศึกเออมันจะมีห้อมไปอันนั้นดิเออไอ้ทางภาเนาะวันออกมาไกลขนาดพี่น้องเลยมาแต่ทางสุรินทร์พุ่นนอเออมันอยู่ลาวหลายปีแล้วเนาะมาแต่น้อยเป็นสาวคุณบ่สิบแปดปีลูกสาวคนที่ได้เปรียบสุดทีโอ้ มาถือว่ามาปักหลักปักฐานอยู่ที่เลยเนาะมีแต่่าเมื่อมเมื่อไปยามเิ่นซื้อโอ้ไป<อ>เฮ็ดยูนําป่าไมเงีงสิก็ดีคือกัน <c oughs> อาซีกตัดไม้ตัดยังไยคนมาทางจ<อ>ังหวัดสุรินทร์พี่น้องเลยปักหลักปักฐานอยู่เล่าวนีกัโอ้บบเมนน่อยเก็บนาง,งมหน้าตาหน,นีก็ได้หลายพอสมควรมีแต่เฮาจะไปติดตามการเอาไม้ลงอยู่สวนอีกเทนหนึงบานนี้ไปติดตามชม่วนมักแตงที่น้องเลย ไปมแว่ทางนากันทงพี่น้องเพิ่นขายของแชมทางอยู่ใส่เจ้าขายอีหยังเบิ่งดูโอ้น้ำยาปนหัวแด้นินนะเนาะเพิ่นขายขอบคุณพี่น้องเเออพิ่นขายขอบคุณเพิ่นขายขอบคุณเบิรงทางนี้ก่อนโอ้ขายเนี้ยดูเนียเน้ยกิน ลาไย,ย่างหลายแนวสายลิงทางอาหารแบบสำเร็จนี่ก็เป็นเพาะเนาะอันนี้ส้มปักมีอ่าขอ,องหวานก็มีเน,ะนาะน,น้ําหวานเฮ็ดเองโอ้ตอนนั้นเฮามาเบ่ทันได้เห็นห่านเนาะเออเพิ่นหางกระปุกไม่ว่าโอ้เบิง่งบ้านนักคันทุงอือ ขายริมทางโอ้ดอกไม้งามเลยดอกกระดาษดอกเกี้ยริมทางไปแวะเออเอาไม้มาแล้วกับมาแวะกินกระปุ่นอยู่ริมทางอยู่เนาะดอกไม้เขานะเออเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าคนซีมเบิร์นกระปุ่นคนก่อนแซ่บบไ่ได้ได้ซองฟองกับสามจอกเปิดบ้บาเด้อตื่นสอบมามีการนำซุปชีบบอเขาเห็นปะอันอย่าบอกบอ,กขอเขาด้ยวยคน โอ้อารมณ์ดีขนาดนืคอายอันขะปุนพี่น้องเอ้ยเด็กกะปุนป้าทโกขคือไฮไลท์แทะป้าพิเศษพิเศษจ้าก็เดจได้มันสีเหลือเดจได้มันสีเหลือไฮไลท์แทะเอออารมณ์ดีขายกระปุ้กระปุนเด้อไม่ชดคุณ อยู่แคมทางพี่น้องถนนสายนี่แหละ <c oughs> อผู้ใดไกไ่ไฟไก่มากับมะแว่คนใดเด้อพี่น้องก็อยู่ทางนาคันทุงสังเกตแม่นันดอกไม้สีดแดงเลยแม่นลนเนาะแคมทางไก่มาทางนี้เห็นดอกไม้สีแดงยหน้าหานและแม่นโรดคนจะขายตลอด ขายตลอดสาวีชั่วโมงเต๋ออย่าเออมืดแล้วก็เบสาเนาะวันสาวสี่ชั่วโมงนี่น่าเห็นบ่อันเสาเวสาวสี่ชั่วโมงนี่มันยกจอกเนาะเอออ่ะว่าวมวลว่าวมวลอุ้ยฟาดทุกพี่น้องเลยบึ้งไหมถ้วยใดก็เต็มเปลือกเต็มเปี้ยแบบอุ่นใจเลยพี่น้องเลยกินแบบที่ว่าเออกินตอนสวยเลี่ยนตอนแรงเป็นปรจัะ เ,เดี๋ยวเขาจะซิม,ม,มเสีบ,นบ,บ,บๆน้ำกันโอเคมาถึงจุดหมายเรียบร้อยสำหรับข้างบักแต่งเขาข้างบักแต่งหรือว่าข้างบักทั่วเฮา<ม>นี่มาชมส่วนของเพื่อนยูไซนออันน,นั้น,นมักเอา้าบาทันออกนอว่าสั่ดี โอ้ผุนวางสายยางไว้เป็นร่องเป็นร่องเลยเนาะปลูกไปแล้วแต่ว่าบัท่านจะแตกหนอว่ารั่นเด้อดโอ้หลายสมควรเอ่อที่ว่าไม้ที่เพิ่นสัง่งเพิน่นไม้เดือดมานี่สัง่งหมื่นหนึ่งบัตรท่นเด้หมื่นเดือดแต่ว่ามื้อน,นี้เอามาที่แก่มานี่สามพันสามพันเดือดโอ้แผรการหลายเติบได้นี่ อยู่เขตบ้านโน้นสะอาดพี่น้องคุมบ้านน้อยข้างหมักแต่งของลุงนั้นลุงนั้นประวงทางด้านนี้ก็มีหมากสลีผสมประสานบุกสลีก็มีโอ้สลีกำลังงามวังระบบน้ำว้เป็นแถวเลยเวลา ตรงการหดแหลวกับแมน่นโป้มน้ำขึ้นมาแล้ะกับเป่งแล้วมันก็นจะสีดออกโอ้หลายหลายมาชมส่วนพักพี่น้องอยู่เขตนี้พันมีน้ำซึมเสื่อมาแต่ทั้งปุ่นและทั้งเตาดินเด่น้ำถือว่าดีอยู่ได้นี่โอ้เอ,าเอ้าเหตุยังไงผู้ลุงเหตุยังไงไปเบื่องเราก่อนเห็นนางงองอยู่หัน ถามเราเบิ่งก่อนเข้าทางนี้ทีประตูเราเออเข้าทางนี้เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน,นเห็ด่วนพักวะออนังอยู่ยยยออยเฮ็ดเฮ็ดไปมดฮอทพุ่นพุน,นวะแจีมปลาพุนวะเ็ a l ไปก้อน่มีแเ็อ้เพักที่สิปูกนี่ักแนวใด,ดผักน้อยบักบัก งงเงี้ยวไปเฉยคอือแบโบโซนแบบน้ำไปเฉยแล้วพักที่ว่าเป็นกินมากท่านปเป็นบ่กินเป็นผักคนดุคนมันคนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบากเ <c oughs> ม็น,มนมบ่เออคนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบากคือขาววานได้จังนะนคนที่เกียจอยู่ที่ไหนก็สบาย <c oughs> าเออไปไปเบิ่งด้านนั้นอีกก่อนเดี๋ยวบอกอึเรากำลังงามได้หน่ อันนี้มันส่วนของลุงนั้นวุี่เข้าไปแก้ไหมมาให้เราฮะน,นี่เด้เราตันน้ำไว้สิล้วก็มีใดเนาะใส่ไดแบบใดจุม่มใดโวซื่ออันนี้นะแล้วก็ดันไปปล่อยไปตามสายยางตามหองที่เพิ่นวางไว้เห็ดไปเห็ดมากับพ่อที่จินน้นทีน่ไหนบากดุมันเห็ด อัดประตูให้เราก่อนอเตประตูเราก็ได้ใส่หมดนี้เสียบลงนี่เลยหนึ่งไ,ไงสำหรับคนมักสวนมักเห็ดสวนผักกําลังพาก,กันเอาไม้ลงไม่ดิวส่วนทางด้านนี้พ่นก็เป็นหรงงานดินจีพี่น้องแต่รู้สึกว่าจะเงียบไปเป็นหรงงานดินจีแล้วจะขึ้นไปเบิองอีกสองเบิกน้อยหนึ่งก่อน งานดินจีตวนี้เปลี่ยนกิจการของคนจีนพี่น้องเย้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเพื่อนจะยุติการผลิตชัวอขาวสังเกตเห็นบางเปล่ามดนี่เครื่องจักรแต่ว่าเพื่อนก็มีคนที่ว่าคอยดูแลเครื่องจักรอยู่เนาะยังเจอแต่ไม่ไอเป็นแบบพาเลทเพื่อนยุดดติตแต่ตอนช่วงโควิดพุ่นลแหละ แต่โควิด -19 แต่ปี2 0 0พันสหลายปีผ่านมาแล้วกำลังกินสวดนอหน,น่อยหนึ่งว่าสันเดแต่ว่าเขาเหลียวนี่กับโบักเห็นแล้วเนาะยังบโบเห็นสวดซ้ำโบจักนั่นนะเพื่อนว่ากำลังปลูกแต่ว่ากเตรียมค้างมาไว้ก่อนโอ้กันว่ามันขึ้นงามนี่กับโบแมนหน่อยเด้สำหรับสดมกแตงนี่เดี๋ยวบัดยาม,มัน มันเป็นมากอันหลายๆช่วงเป็นมากแตจังกี่มาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งอีกชนิงพี่น้องเลยโอ้นนันเป็นคลองน้ำก็ยังมีชื่อว่าน้ำกยังดีได้นี่แบบนี้สามารถเออเขาเอาใดมาจุ่มแล้วก็สิทธิ์ไปทัางนี้นี่ก็ได้นี่หดส่วนในช่วงฤดูแล้งช่วงนี้กัช่วงเดือนสองปีสองพนสห้าต้นเดือนสองให้ต่อเงืนเพื่นอยู่ใกล้ หักษาง่ายเรียบร้อยเป็นปว่าแล้วเราก็โอ้ยอย่างท่านคือว่าเสียงดังฉะนั้นเดี๋อวยัง,ง,งอยู่น้อยหนึ่งไหวโบกเป็นไงได้เหตุฉีดลมได้ก็ได้เนาะเอาไปแช่แล้วละ่ะโอ้รถเพิ่นนี่กอะอุปกรณ์การเฮ็ดสวนของเพิ่นได้หนิเพิ่งเป็นเหตุหมดได้นี่มีพีดมีอันนั้นเพิ่นได้นี่นี่ยรถเพิ่นก็ได้ อยู่เห็นหอดเล็กละเห็นแต่น้ำมันเก่าเทาเก่าว่าเอ้ยทนทานนี่ไปคัดทายคนเก็บจากมาแต่งเป็นยังไงบุนี่แนวตุ่มหองมั่งนี่เป็นดัดเห็ดเป็นแนวนตุ่มส่วนตุ่มคูเห็ดปลูกปักแตงนี่แล้วบ่สำหรับคูบุต้าโอ้เก่าแท้เก่าว่า งัวควายเพิ่นก็หลายสมควรงัวบ่มีดอกควายหันมีแต่ง,งัวเงินซานกา็อยู่นําให้นํานานนี่เลยอยู่ใกล้ทําเลนี่คุมบ้านน้อยนี่บ้านนนสะอาดพี่นอ้อเนงเอ้ยกแงแงยามนี่นะบ่มีหอดหญ้าสิเลียมงัวเอ้ยบ่มีหอดหญ้าสิกินแล้วเดียวไปเบิ่งได้ก็ขาวไปหมดต่อเฟืองกระโดกเพิ่นละจกักสิได้กินียงบ่นแต่ละมื้อนีอ่น่ะ ในบริเวณนี่าวัามีแต่นทอนีนิดน,นึงได้เดินที่ว่าบนเรียงงวยเรียงควยนะเป็นแบบชานเมืองก็ว่าได้แหละเฉดบ้านนวสะอาดนี่นะมันบูมีพื้นที่ว่างหลายแล้วส่วนหลายก็เป็นบ้านเป็นเฮือนคือเห็นนี่แหละ